สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NONSTOP4423 ครับวันนี้กลับมาพบกับพี่นนท์อีกครั้งหนึ่งในเกม Roblox สร้างรีสอร์ทในฝันครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เล่นเกม Roblox อยู่แล้วหรือชอบเกมแนว Roblox แบบนี้นะครับก็รบกวนช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่นนท์หน่อยนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับไปเล่นเกมกันเลย ตรงนี้เขาให้เราขยายตรงนี้ได้นะครับขยายพื้นที่ มันคือขยายเกาะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะขยายเกาะ 20,000 ปึ๋งเฮ้ย คืออะไรอะ <laughs> มีอะไรให้เราสร้างอีกแล้วอุ้ยมีถนนขึ้นไปด้วย เอาละครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันข้างบนเป็นไร ไปเลย ฮึบโอ้โอ้ใส่แว่น ขออภัยน้องๆด้วยนะครับพอดีพี่นนท์ ซื้อใบขับขี่มาครับ ก็เลยจะขี่ไปเบี้ยวนิดนึง ขี่ไม่ค่อยตรงทางฮะนี่อุ้ยซื้อที่ไปเรื่อย เอาละครับ เราเริ่มขยายเกาะแล้วนะครับขยาย รีสอร์ทออกมาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ โอเค อุ้ย อุ้ยอุ้ย กระโดดลงมาก่อนฮะ เฮ้ยรอบ ซื้อ converter ครับเฮ้ยคืออะไรอะ มีน้องหมาด้วยอยากได้ <laughs> ซื้อ converter ก่อนนะอุ้ย เฮ้ยมีรถด้วยอะอะไรอะสปาวนแปลงได้คืออะไรครับขออนุญาตเฮ้ย เพื่อนๆตาดา ขับได้ด้วยครับเพื่อนๆโอ้ยเท่ ยังเท่ครับขับได้ด้วย เราไม่ขับรถกอล์ฟแล้วครับ ระดับผู้บริหารอย่างเราครับ ขับรถเบนซ์เลย โอเคครับเดี๋ยวเราลองดูด้านข้างซิมันคืออะไรอ่ะ ซื้อพื้นสนามบินครับเพื่อนๆเฮ้ย เอาละไงอลังการงานสร้าง เราจะมาสร้างสนามบินเหรอครับตรงนี้ อ้าวได้สิครับ ซื้อกำแพงฮะ จัดไป นี่ทางเข้า เอาเราซื้อกำแพงครับตรงนี้ด้านข้าง ซื้อกำแพงเช่นเดียวกันว้าวเอาละ เราจะได้ เครื่องบินแล้วนะครับ ซื้อหลังคา นี่หลังคาปิดก่อน ซื้อแสงสว่างสักนิดนึงครับมันมืดเกินไป อันนี้คืออะไรขยายฐานราก จึง อยากไปด้านนอกนะครับเดี๋ยวแป๊บ เรามาสร้างด้านในก่อน ซื้อโต๊ะด้านหน้า ปึ๋ง คืออะไรครับส่งกระเป๋าเดินทางเอาแล้วแสดงว่า เกาะของเราจะมีสนามบินนะครับเพื่อนๆ ซื้อโต๊ะด้านหน้าก่อนครับนี่รองรับคนนะ แล้วก็ ซื้อนักสะสมทองคำนี่ครับ ซื้อป้ายต้อนรับก่อนครับนี่ Welcome ยินดีต้อนรับนะครับ ซื้อที่นั่งจึง นี่แหละครับเผื่อสำหรับ พนักงานนะครับ มาช้าลูกค้าเราจะได้มานั่งพักบริเวณนี้ได้นะครับนี่นั่งได้ครับนี่ เวลาพนักงานของเรามารับช้านะครับขับรถกอล์ฟมารับช้า ซื้อของตกแต่งนิดนึง ให้กับสนามบินของเรานะครับนี่ครับมีไฟบอกเรียบร้อยครับ นี่ขาออกขาออก ดูเวลาได้เลยนะครับ เดี๋ยวนะ ประตู2ประตู4ไหนครับ ด้านข้างครับหรือด้านหน้าเห็นไม่อยู่ประตูเดียวครับเพื่อนๆ <laughs> อ้าว สวัสดีครับคุณลูกค้ามานั่งรอใครครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับพนักงานอาจจะมารับช้านิดนึงเนื่องจาก ลูกค้าภายในนะครับ กำลังเยอะเลยทีเดียวกำลังให้การบริการลูกค้าอย่างเต็มที่ครับไงต้องขออภัยด้วยในการล่าช้านะครับ มาแล้วครับ เราไปสร้างต่อครับฝั่งนี้ไปได้ไหม อุ้ย ฝั่งนี้ไม่มีให้สร้างต่อนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งไปอีกฝั่งตรงข้ามดีกว่า ซื้อกำแพง ซื้อหลังคาเพิ่มครับ ซื้อด่านตรวจความปลอดภัยนี่มีพนักงานด้วยครับ เห็นไหม เห็นไหมเวลาเราไปสนามบินครับเพื่อนๆเราจะต้องเอาสิ่งของกระเป๋าต่างๆนะครับวางตรงจุดนี้เพื่อให้ไหลไปด้านในนะครับสแกนดูว่าภายในเนี่ย มีวัตถุหรือ สิ่งของอันตรายหรือเปล่านะครับและเราก็จะเดินผ่านประตูครับนี่ ของจะมาตรงนี้แล้วเราก็หยิบกระเป๋าไปได้เลยครับเพื่อนๆอันนี้เพิ่มแสงสว่างหน่อยครับเราจะมามืดไม่ได้ครับเดี๋ยวมิจฉาชีพเข้ามานะครับ ซื้อที่นั่งครับให้กับนักท่องเที่ยว ซื้อเครื่องสแกนตั๋วครับนี่ ขยายฐานรากออกไปครับโอ้ใหญ่มาก ซื้อกำแพงครับเพื่อนๆใหญ่ขึ้นมาอีกครับตรงนี้ ซื้อหลังคานี่ปิดมิดชิด ซื้อที่นั่งครับโอ้โหสวยงาม ซื้อแสงสว่างครับตรงนี้ แสงสว่างต้องเพียงพอนะครับต่อการนั่ง ซื้อที่นั่งเพิ่มครับ และตรงนี้ก็ขยายฐานรากออกไปครับโอ้โหใหญ่มาก บอกได้เลยว่ารีสอร์ทของเราจะใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ นี่เครื่องตั๋ว สแกนตั๋วครับอันนี้ ก็เครื่องสแกนตั๋วนะครับซื้อเพิ่ม อุ้ยยังไม่พอ จะไปเอาเงินสักนิดนึงครับ อันนี้อะไรซื้อของตกแต่งก่อนปุ๊บนี่ระหว่างทาง นี่ครับ ตรงนี้มีตู้ ATM ให้เราเก็บเงินนะครับตรงนี้ ไปซ่อมแซมซ่อมบำรุงกันต่อนะครับต่อเติมกันต่อ อันนี้อะไรครับ ซื้อเครื่องสแกนตั๋วครับนี่ โอ้ยมีประตู1ประตู2ครับประตู3 ซื้อกำแพง จึง โอเคซื้อหลังคา โอ้โหใหญ่โตมโหฬารครับเพื่อนๆซื้อที่นั่งจึง พื้นที่สำหรับรับกระเป๋าครับเพื่อนๆ เวลาลงจากเครื่องบินครับกระเป๋าก็จะไหลมาตรงนี้นะครับให้เราหยิบกระเป๋านะครับ โอเค สวยงามครับตอนนี้รีสอร์ทของเราสวยงามมากๆ อันนี้คืออะไรครับซื้อชั้น2อ้าวแสดงว่ามีอะไรให้เราสร้างมีอะไรให้เราเล่นต่ออีกนะครับ ซื้อตรงนี้ก่อน ซื้อที่วางสัมภาระครับเพื่อนๆนี่กระเป๋าไหลมาแล้ว เครื่องสแกนตั๋ววิ่งเงินไม่พอนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอสักครู่ ตรงนี้ซื้อแสงสว่างก่อนนี่จะได้สว่าง โอเคครับสวยงามมากๆรีสอร์ทของเราตอนนี้ เงินไม่พอนะครับ จึง ซื้อพื้นที่สำหรับรับกระเป๋านะครับว้าวใหญ่โตมากครับอันนี้อันที่2โอ้ย นี่ครับไปแล้วครับ เดี๋ยวพี่นนท์ขออนุญาตขับรถกลับไปเอาตังค์สักนิดหนึ่งนะครับ รถกอล์ฟไม่ใช้แล้วครับนี่เราใช้กันใหญ่เลยคลิปนี้อาจจะยาวสักนิดหนึ่งนะครับยังไงต้องขออภัยด้วย เพราะว่าดูนี่ครับโอ้โหสนามบินของเราครับ สวยงามมากๆครับจอดก่อน ต้องไป โอ้สวยงามมากครับซื้อ overhang คืออะไรเอ่ย อุ๊ยโอ้เป็นชายคาด้านหน้าครับเพื่อนๆ สวยงามครับนี่ เห็นไหมสวยงามมากๆครับตรงนี้ อุ้ยสนามบินเห็นแล้วภูมิใจครับเพื่อนๆ อันนี้ซื้อป้ายสนามบินครับปุ๊บนี่ airport นะครับสนามบิน ไปเราไปสร้างกันต่อครับถึง ตรงนี้มีชั้น2ด้วยนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ที่วางสัมภาระนะครับซื้อที่วางสัมภาระถึงกระเป๋าไหลมาแล้วครับ ตรงนี้สำหรับ เครื่องสแกนตั๋วนะครับนี่จะมีพนักงานอยู่ประตูที่4โอเค โอ้ด้านล่างครบแล้วครับ ใหญ่โตมโหฬารครับ สนามบินของเรา โอเคครับเดี๋ยวเราสร้างชั้น2กันต่อนะครับนี่เอ้ยมีบันไดเลื่อนด้วยขึ้นได้เปล่าเฮ้ยขึ้นได้ครับเพื่อนๆนี่ โอ้สุดยอดไฮโซหรูหราอลังการครับ หรูหราหมาเห่านะครับซื้อที่นั่งก่อน ชั้น2ของเราครับนี่เป็นเลาส์นะครับสำหรับ รองรับนะครับ ผู้มาเยี่ยมเยือนที่เกาะของเรานะครับ ซื้อแสงสว่างก่อนครับ อุ๊ยตังค์ไม่พอ ลงไปลงหน่อยลงหน่อย จึง เอาเลยครับ สวยงามจริงๆครับเกาะของเราตอนนี้ ซื้อแสงสว่าง แล้วก็ ซื้อแผงขายอาหารครับ นี่เอาไปสำหรับบริการลูกค้านะครับ เรามาตังค์นิดนึงครับ ตัวเป็นจิงโจ้เลยฮะ <laughs> อันนี้ครับซื้อเครื่องหยดเบเกอร์ครับเครื่องหยดเบอร์เกอร์ อุ้ยตังค์ไม่พอเดี๋ยวสักครู่นะครับเรามาสร้างตรงนี้ต่อ นี่ที่นั่งก่อนก็ได้ อุ้ยเงินไม่พอครับ เงินขึ้นน้อยจังเลย เอาละครับสร้างตรงนี้ต่อเลยตึงโอ้ยสวยงามติดกระจกด้วยครับตรงนี้โอ้โห ครับตรงนี้ 25,000 นะครับเดี๋ยวลงไปด้านล่างก่อนไปเอาเงินอีกรอบตรงนี้น่าจะได้แล้ว ซื้อโคมไฟระย้าครับตรงนี้ก่อนจึงโอ้โห อลังการสุดๆครับหรูหรามาก เงินหมดครับ ตามสเต็ปครับลงไปเก็บเงินนะ 20,000 กว่าครับตรงนี้เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ ได้แล้ว เราไปซื้อเครื่องหยดเบเกอรี่ก่อนนะครับโทษทีฮะเครื่องหยดเบอร์เกอร์ครับนี่ มาแล้วเบอร์เกอร์ไหลมาแล้ว อันนี้ ที่ทอดหยดน้ำต้องรอสักครู่ฮะเงินเราไม่พอนะ เดี๋ยวจะซื้อป้ายตรงนี้ก่อนนะ ทำให้ร้านนี้ดูสวยงามก่อน ซื้อป้ายเบอร์เกอร์ตึงเฮ้ย food ครับนี่ เงินมันขึ้นช้าจริงเลยครับเพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไรครับเราจะค่อยๆขยันวิ่งขึ้นวิ่งลงฮะน่องปูดแล้วก็ไม่หวั่นนะครับ เราพร้อมที่จะสร้างสนามบินอันใหญ่โตของเรา ซื้อรูปปั้นครับตกแต่งให้สวยงามนี่สวยงามมากครับ ซื้อที่นั่งเพิ่มครับอุ๊ยเงินไม่พอลงทางนี้ก็ได้ โอ้ยได้น้อยจังได้ทีละ 16,000ยังไม่ได้ครับ ตรงนี้ได้ไหมได้แล้วครับ 14,000 ซื้อที่นั่งครับนี่สวยงาม ดูวิวด้านนอกครับสวยงามมากๆครับชายหาดของเรานะครับมีต้นมะพร้าวด้วย โอเคครับเราไปสร้างกันต่อฝั่งตรงข้าม ซื้อที่หยดน้ำครับ ใช่ไหมซื้อทอดหยดน้ำนี่ อ๋อมันฝรั่งครับนี่มาแล้วไหลมาเลยตามราง สวยงามครับ ดูซิเสร็จหรือยังยังไม่เสร็จครับเหลืออีกนิดนึงครับฝั่งนี้ สร้างอะไรเอ่ย ซื้อที่นั่งครับสำหรับรอ ซื้อหน้าต่างเพิ่มครับตรงนี้อุ๊ยยังไม่พอครับโอเคเดี๋ยวเรามาสร้างตรงนี้เสร็จนะครับ เราก็จะสวยงามแล้ว บอกได้เลยว่านักท่องเที่ยวต้องเข้ามาเพิ่มเยอะขึ้นนะครับเพราะว่า เกาะของเรามีสนามบินเรียบร้อยแล้ว มันก็จะสะดวกสบายเพิ่มขึ้นครับ นี่ก่อนเลยแสงสว่างครับ นี่จะได้มองเห็นชัดๆนะครับ ซื้อทางเดินครับโอ้ยมันขยายต่อไปได้อีกนะครับ อันนี้อะไรอะซื้อเทนนิสโต๊ะเทนนิสอ๋อปิงปองครับ นี่ เดี๋ยวเรามาเลยครับเล่นได้ไหมเล่นได้ไหมเดี๋ยวกัน เล่นไม่ได้อะโอ้ยเสียดายจังเลย นี่ครับนี่สร้างกระจกมาแล้ว สวยงามครับ เดี๋ยวเราไปต่อครับแป๊บหนึ่งขออนุญาตลงไปเก็บเงินก่อนแล้วเราจะ สร้างตรงนู้นต่อไปเรื่อยๆ พี่นนท์เชื่อว่ามันจะต้องใช้เงินเยอะ เลยลงมาเก็บสักนิดนึง นี่ไงใช้ทั้ง20,000นะ ยืดยาวไปครับตรงนี้คืออะไรซื้อบันไดครับ อุ้ยเงินไม่พอ ตรงนี้น่าจะเป็นสำหรับเครื่องบินลงหรือเปล่าครับเดี๋ยวเรามาดูกัน วิ่งเข้าไปครับวิ่งเข้าไป ซื้ออะไรเพิ่มเฮ้ย มีอะไรเนี่ยข้างบนปีนนี่ครับรออะไรล่ะครับ <laughs> อยากรู้อยากเห็นซะด้วยฮะอันนี้คืออะไรฮะซื้อหลังคา tower 20,000อ้าวตังค์ไม่พอ โดดได้ไหม จะตายไหม <laughs> ตอนแรกพี่น้องคิดว่ามันจะ เป็นประตูสำหรับเครื่องบินลงนะไม่ใช่ มันเป็นหอคอยตรงนี้เพิ่มขึ้นมา น่าจะเป็นจุดสำหรับจุดชมวิวครับนี่คือหลังคา tower ใช่เลยจุดสำหรับชมวิวนะครับตรงจุดนี้ ซื้อระบบควบคุมการจราจรทางอากาศครับอ๋อสำหรับคอยแจ้งเครื่องบินนะครับนี่ อ๋อไม่ใช่จุดชมวิวเนี่ยอันนี้จะมีพนักงานนะครับเจ้าที่คอยควบคุมคอยแจ้งเครื่องบินที่จะลงนะครับที่เกาะของเราเพื่อให้เครื่องบินเนี่ย ไม่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไม่ชนกันนะครับ อันนี้ซื้อแสงสว่างใช้มือสองเดี๋ยวเรามาครับนี่ อ้าว อ๋อหลังคาเปิดอยู่ตกใจครับ นึกว่า มันตีปูนปิดทึบไปแล้วฮะ ซื้อแสงสว่างครับตรงนี้ จะได้ทำงานได้แบบสะดวกสบายคล่องแคล่วหน่อยนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับ EP นี้นะครับพี่นนท์เชื่อว่าเพื่อนๆและตัวพี่นนท์เองนะครับ เซอร์ไพรส์มากๆครับเพราะว่าเราค้นพบในส่วนของรถเก๋งสุดหรูแล้วก็ค้นพบในส่วนของการสร้างสนามบิน airport ทางด้านหลังตรงนี้นะครับนักท่องเที่ยวจะเข้ามาเที่ยวเกาะและรีสอร์ทของเราเพิ่มขึ้นแน่นอนครับในคลิปหน้านั้นเราจะสร้างอะไรต่อไปอย่าลืมนะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่พี่นนท์ลงแล้วพบเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ